เฮ้ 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 หยุด เอ้าฉันยังไม่หิวน้ำ ขอบใจนะ เธอใจดีจัง <laughs> นี่สำหรับติ๊กตอกน่ะ
ลียาทำไมเธอไม่ทำอะไรบ้างอะ
อะไรล่ะ ฉันมันขี้แพ้ พวกเขาเจ๋งมาก
งั้นมาทำให้เธอดังกันดีกว่า
She's not perfect, but perfect for me.
อือ
ไปกัน อ่ะ ไหนโชว์เสื้อที่เจ๋งที่สุดให้ฉันดูหน่อย ไม่
แม่ซื้อให้ฉันเอง อ่ะ นี่ตัวโปรดฉัน
ไม่ไม่ไม่ ลองนี่
อือ
เลีย
โอ
ดูนี่สิ้ อู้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  ว้าว
<laughs>
โอ้ ถอดมันออก
ฉันถอดไม่ได้
โอ้ยถอดออก
ซู ซู เออ ซู ใช่เธอไหม
เธอนี่นะ
เลอาเหรอ เลอาเหรอ
นั่นปู่ของเธอนี่ ลองนี่
ขอโทษนะคุณปู่ โอ
มาลอง้ challenge หน้าต่างๆกัน
ทำหน้าตามปกติ ทำหน้ายิ้มพร้อมยิงฟัน ยิ้มเล็กน้อย ขยิบตา หน้าผิดหวัง หน้าครุ่นคิด หน้าสะอิดสะเอียน หน้าโกรธ ร้องไห้ หน้าตัวตลก
โพสซะ แล้วมาเปลี่ยนผมเธอกัน
มีความสามารถยอดเยี่ยม แสดงสีหน้าโชว์หน่อยสิว่าสีหน้าไม่ซ้ำกัน มีเอกลักษณ์มากซึ่งยังไม่มีใครเคยทำมาก่อน ว้าว
อันนี้แหละ ทีนี้ลองแต่งหน้า โอ้ไม่ไม่ไม่ต้องเช็ดออก
โอ้ว้าว เออ เด็กใหม่นั่นใครน่ะ
เลยาไง
หา ได้ยากนะ <laughs> ตลกจัง
โอ้ อ้อ อ้า โอ้ย ตอนนี้เธอต้องเรียนรู้ วิธีการจีบ
จีบ ต้องทำหรอ
แน่นอนสิ ขยิบหนึ่งครั้ง
เออ
ขยิบสองครั้ง
เออ ผู้ชายคนนั้นขยับมาอีกแล้ว
ฉันกลัวละสิ
โอ้ โอ้ โอ้
เราต้องเปลี่ยนสไตล์ให้เธอ ใช่ เนี่ย perfect เลย ฮะ อือหืออ่ะ เธอต้องดูเหมือนผู้หญิงหน่อย เริ่ม
กักบริเวณ
ถ้าอยากดังใน ติ๊กตอก เธอควรเรียนรู้การเต้นไว้บ้าง
ฉันเต้นไม่เป็น
ทำไมล่ะ
เท้ามันไม่ไป
ฮะ เธอเต้นได้ ลองนี่ดู โอเค ลองนี่ เยี่ยม ลองอย่างอื่นดู <laughs> อันนี้ไม่ต้องโพสต์แล้วกัน
ซูคนนั้นมองมาที่ฉันอีกแล้ว
ไปคุยสิ ไปคุย
จ้าจ้า
แต่อย่าขยิบตานะ
ไง ขอนั่งด้วยนะ
ได้สิครับ
ได้หรอ เออเออเออเธอมีงานอดิเรกไหม
มีครับ ผมเล่นบาสเกตบอล
เออฉันชอบบอล ฉันหมายถึงลูกบอลใหญ่ๆ เออบาสเกตบอลน่ะ ฉันจีบไม่เก่งเลย ทำไงดี
สาวน้อย เธอต้อง
ฮะ
รู้ใช่ไหมว่าหมายถึงอะไร
เอออ่ะอ่ะ
มีการเต้นง่ายๆให้เธอด้วยล่ะ เริ่มกันเลย
เย่มาลองกัน เย่ คุณปู่ได้ สามพันไลค์ ดังใน ติ๊กตอก แล้วนะ
ปูต้องเปลี่ยนทรงผมด้วยไหม
<laughs> ไม่ไม่คุณปู่
<laughs>
<laughs> ไม่ เอ่อฉันหิวจัง
มาทำสมูทตี้เพื่อสุขภาพกัน
เย้
เธอทำได้
โอ้ ฉันทำไม่ได้ มันสูงเกิน
เธอทำได้ ฉันจึงบอกว่า เร็วเข้า เอ๊ะ เธอมัวแต่อ่านทั้งวันไม่ได้นะ
ฉันไม่ได้อ่านทั้งวัน บางครั้งฉันก็ฟังเพลง
เพลงแนวไหน
ฉันชอบแนวคลาสสิก เช่นบาค โมซาร์ท ซู
โอ้ไม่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  ลองเทนนิสละกัน
อู้
โอเค ลองใหม่
ซู ฉันเอง
ใครน่ะ
ลีอา
ลีอาเหรอ โอ้ my god นั่นมันดีมาก ฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลย มาทำนี่กัน
What? Who? What?
<laughs> แกล้งได้ดี <laughs>
พวกเธอกำลังดูอะไรอยู่น่ะ
โอ้แกล้งได้ดีเลย
เจ๋งมาก มาเป็นเพื่อนกันไหม
ใช่ มาเป็นเพื่อนกันเถอะ
อืม ขอคิดแป๊บนะ อืม ได้สิ แน่นอน
มาทำติ๊กตอกด้วยกันเถอะ
When I get you back, oh yeah.
ไงทุกคน หวังว่าจะชอบวิดีโอของเรานะ
กดติดตามช่องของเราและบอกเราในคอมเมนต์หน่อยนะว่าเทรนด์ ติ๊กตอก ไหนที่คุณชอบที่สุด
และอย่าลืมติดตามฉันใน ติ๊กตอก นะ
และลองทำ ติ๊กตอก ดูสิ บ๊ายบาย